สวัสดีครับผมคุณกำลังอยู่ในรายการขอบสนามข้ามมาแรปและนี้
ดีครับ ข้ามมาแรปนะฮะ
และรอบนี้นะครับผมเป็นรอบเอกอะไรหรือรอบแปดคนสุดท้าย
ใช่แล้วครับเบล
ซึ่งเราจะทำอะไรที่พิเศษไปมากกว่าเดิมครับคือการเอาแรปเปอร์นะ
ถูกต้อง มานั่งคุยแต่ว่าไม่ได้มาคุยตรงนี้นะ
มานั่งคุยเลย อ่า
เดี๋ยวเราจะแยกกันไปสัมภาษณ์
เดี๋ยวจะได้ไม่จะได้ไม่มาต่อยกันนะ
นะ ใช่คือต่างคนเนี่ยความมันมันอยู่ที่ต่างคนต่างไม่รู้ว่าเขาพูดเขาพูดถึงกันยังไงใช่
เออ วันนี้ตอนที่เราสัมภาษณ์กันช่วงเวลานี้เนี่ยคนซ้ายกับคนขวาหรืออาจสมมตินักคนคนแข่งคนที่หนึ่งกับคนแข่งคนที่สอง
ครับ ใช่ ใช่ อ่า
ไม่รู้ว่าจะถามอะไร
ใช่เพราะเราจะ
แล้วก็ไม่ได้ยินด้วยว่าคู่ต่อสู้จะพูดอะไร
ถูกต้องเพราะเราจับแยกไปถ่ายรูปไปทำอะไรอ่าแล้วทีนี้เราจะอยากรู้ว่าทั้งสองคนแม่งจะพูดถึงกันยังไงด้วย
เออ และวันนี้นะครับผมคู่แรกเลย PEECLOCK เจอกับ
ครับ
PHOT เดี๋ยวผมนะครับจะรับหน้าที่ไปสัมภาษณ์ไปสอบถามความรู้สึกของ
อ่า
PEECLOCK
ครับผมส่วนผมนะครับจะไปสัมภาษณ์ PHOT นะ
โอ้ โอเค
ก็พร้อม
คำถามจะเป็นยังไงนะ
นะฮะ
เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับคำถามแรกเลยครับ PEECLOCK
ครับผม
รู้สึกยังไงกับไอ้คนที่เขามาคอมเมนต์ว่าไอ้นี่มันแม่งไอ้นาโตเมียด่าผู้หญิง
ผมว่านะผม สำหรับผมนะผมก็ผมก็ยอมรับความคิดเห็นครับ
เออ
เพราะตัวผมก็ด่าก็คือ feel แบบว่าด้วยความเป็นคนไทยแล้วแบบ feel ฮิปฮอปไทยอ่ะมันแบบ
อืม
มันก็วัฒนธรรมไทยเราเป็นแบบเพศแม่มาก่อนอะไรเงี้ย
อ่าเพศแม่มักจะเหนือกว่าเพศชายเราเนี่ย
ใช่แล้วด้วย ด้วยความที่ผมขึ้นไปอย่างนั้นผมก็เลยต้องใส่ทุกอย่างที่ผมมีมันก็เป็นเหมือนเกมเกมหนึ่งครับ
อืม
เลือกที่จะไม่แคร์ดีกว่าครับ
ไม่แคร์นะ
ผมก็จะด่าถ้ามีอีกผมก็จะด่าแรงกว่านี้อีกรอบหน้าพี่
เอ้ ยถ้าเจอผู้หญิงก็จะกูก็จะเอาหนักกว่านี้อีกเออ
ถ้าเจอผู้หญิงก็จะด่านี้อีกพี่
PEECLOCK นี่ด่าเอ็มโฟเลโหด่าผู้หญิงไม่มีใครคิดว่าแม่งจะด่าผู้หญิงได้ขนาดนั้น น่ากลัวไหมถามจริง
ก็
อ่ะถ้าเป็นพี่พี่พี
ก็
PHOT เจอกับเอ็มโฟเลพี่จะด่าน้องผู้หญิงลงไหมเอางี้ดีกว่า
ก็ มันก็เข้าทางพี่นะ
เอ
ใช่
อเขาทางเหมือนกัน
เออใช่มันก็เข้าทางเพราะว่าเรา
อืมอืม
คือโอเคถ้าผู้หญิงเขาเป็นเป็นเป็นเพศอะไรที่ด่าได้เยอะมากเพราะมันต้องยังไงก็เรื่องอยู่ยังไงก็ต้องเฮต้องเฮแล้วเพราะ
อืม ครับ อืมครับ
มันมีอะไรที่เล่นเยอะแต่ถ้าผู้หญิงด่าผู้ชายเฮนี่แหละมันเจ็บซึ่งน้องน้องอินฟลูเอนก็ถือว่าเก่งเหมือนกัน
อ่า ต้องบอกว่าระดับความความเถื่อนความของแรงกับพี่กับน้องเนี่ยพอๆเลย คือความแบบความหยาบเนี่ย
อือฮึ
คิดว่าไงคิดว่าเราเป็นคนอย่างนั้นจริงป่ะความหยาบ
ก็ หยาบเฉพาะในเกมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับถ้าชีวิตจริงก็คงคงไม่อะไรขนาดแต่ว่าก็เท่าเท่าที่ฟังน้องเขาก็ มีการพัฒนาเรื่อยๆนะแต่ที่ผ่านมา
อืม
น้องเขา ยังไม่เจอตัวแข็งๆไง
อ่า <laughs> โอ้
ยังไง
อยากแล้วนี่
อืม
คิดว่าตัวเองแข็งพอที่จะหยุดน้องเขาไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ก็ผ่านพี่แวนมาได้อะ
เราได้อ่านคอมเมนต์คนดูบ้างไหม
อ่านคอมเมนต์เหรอผมว่าอ่านพี่อ่านทุกอันนะพี่
เป็นไงบ้าง
มันก็
รู้สึกไงกับคอมเมนต์เหล่านั้นที่เข้ามาหาเรา
ผมอ่านทุกอันนั้นก็บางทีบางอันมันก็ บางอันมันก็มีแบบว่าชมบ้างแต่ส่วนใหญ่จะด่าผมไง <laughs> feel แบบผมเจอผู้หญิงด้วยพี่
<laughs> เอ อ
โอ้ feel แล้วสำหรับผมมันก็ใหม่ด้วยพี่คือ ด้วยความใหม่ของผมมันเลยทำให้คนสนใจพี่ผมไม่เคยเจอผู้หญิงด้วยครั้งแรกในชีวิตเลยพี่
อืม
แอนครับมีคอมเมนต์ใน YouTube ไม่รู้ว่าพี่ได้ไปเลื่อนอ่านหรือเปล่า
อือฮึ
บอกว่าพี่ฮอตไม่ตอบโต้เลยคือแรปจดอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยรู้สึกไง
อือฮึอือฮึ ก็ รู้สึกว่าเฉยๆนะก็มันมีการเตรียมตัวนะครับบางทีหลายคนอาจไม่รู้บางทีคนที่เขาแรปมานานอย่างเงี้ยนึกออกปะเขาบางทีคำเขาแบบ มันมันเจ๋งไงนึกออกปะบางทีเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่สดหรือจด
อืม อืม
คนที่เขามาแรปมานานเขาจะมีคำที่แบบว่าเฮ้ยมันคิดได้ไงอะไรเงี้ยมันจะผสมอยู่อาจจะแบบคุณอาจจะเดาไม่ออกก็ได้ในในการจดหรือสดบางทีเพราะว่าถ้าถ้าเป็นแรปแบบอย่างเงี้ยแต่แรปใหม่ๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะคุณก็อาจจะมองว่าแบบ
อืม อืม
อันนี้มันจดมาแน่แต่สมมติว่าแบบคนที่เขาแรปกันมานานหลายๆหลายๆท่านที่แบบเออเขาแรป
อืม อ่า
เฮ้ยคิดได้ไงวะอะไรเงี้ยคือไม่รู้ว่าจดหรือสดแล้วคันเนี้ยเราจะเดาไม่ออกแล้ว
อ่าฮะ ก็ มันไม่ใช่สิ่งสำคัญแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราเตรียมตัวมาก่อนไหมยอมรับไหม
สาบานเลยว่าเตรียมตัวมาก่อนพี่
หาไปนั่งคัดหานู่นนี่มา
ใช่พี่ก็ทำ คือยังไงอ่ะเขาให้เวลาเตรียมตัวเพื่อมาปล่อยแค่สองนาทีสองราวตรงนั้นนะพี่
เออ
ผมคงไม่เลือกจะทำแบบว่าปล่อยหลุดบ้างปล่อยไอ้นี่บ้างเป็น punchline ไปคือถ้าใส่ได้ผมก็ฆ่าแม่งให้ตายทุกนัดที่ผมมีพี่
เย็
feel นั้น
ดเค นี่คือแนวคิดของ PEECLOCK นะฮะ
ใช่เฮ้ ข่าวข่าวแมน
แล้วถ้าเกิดถามว่า PHOT สามารถโต้ได้ไหมแบบโดนด่ามาแล้วโต้ให้ตรงจุดโต้บนเวทีเลยได้ไหม
ได้นะเพราะที่ผ่านมาก็ที่แข่งผมไปแข่งรายการ
ได้เหมือนกัน
Battle of the Year ก็เป็นสดตลอดเขาต้องใช้สดกันอยู่แล้วซึ่ง
อืม
ซึ่ง มันเราแค่มาเกลาเราแค่ฟังอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่แล้วครับก็ผมได้ทั้งสองอย่าง
อืมอืม สบาย
ใช่ใช่
ตามสไตล์
ใช่
คิดว่าทำไมคะแนนออนไลน์เราถึงแพ้ เอ็ม โฟร์ เขา
เพราะว่าอะไรนะผมว่านะ อันนี้จากใจผมเลยนะผมว่า feel สดแม่งดิบกว่า
เออ อืม
คนฟังอะ feel สดคืออารมณ์กระแทกอะไรเงี้ยบางที sound ที่มันออกมาตอน live สดมันอาจจะ
อืม
ในความคิดผมว่าผมว่าสดแม่งมันกว่าต้องไปดูสดว่ะแต่ในภาพรวมแล้วถ้าออนไลน์แบบว่า
เออ
feel คือคนที่เขาโหวตมาเขาอาจจะมองแบบว่าไม่ได้ดู feel อาการในงานแบบนั้นไงพี่เข้าใจปะใช่แต่ผมก็ยอมรับนะว่าผมแพ้เออแพ้ออนไลน์ก็ใช่ไม่ใช่แบบเออที่กูทะนงตัวคือผมก็ยอมรับต่อให้ผมไม่เข้ารอบนี้ผมก็ยอมรับพี่
เออ อาจจะด้วยเรื่องของสงสารผู้หญิง เออ
แค่ก็เตรียมใจมาทุกแบบอะพี่
โอเค
ซึ่งจริงคะแนนคู่เขาเนี่ยเขาชนะมาแค่สองหนึ่งนะ
อือหือ
PEECLOCK เขาแพ้เอ็มโฟเลออนไลน์
อือหือ
ถ้าเป็นพี่พี่มองว่ารู้สึกยังไงครับเขาน่าเข้าไหมหรือว่าเอ็มโฟเลน่าเข้ากว่า
ก็ จริงๆแล้ว พี่มองว่าสูสีนะ ถ้ามองแบบแชร์เป็นกลางที่ต้องมองว่าเออแบบสูสีเพราะว่าเอฟโฟเรเขาก็เก่งมีการแก้พี่คอกเขาก็คำดี
อืม อืม อืม
คำเยอะ คำเยอะบางทีไม่ใช่ว่ามันจะโดนตลอดนะสำหรับพี่ได้
อ่า กระแทกกระแทกมาหลุดบ้างเหมือนกันแหละ
ใช่ใช่ใช่คำเยอะมันไม่ใช่ว่าคิดว่าคมตรงนี้แล้ว มันจะโดนอะไรมันก็อยู่ที่การปูเรื่องหลายๆอย่างที่เราจะ
อืม
ซัดไปอะไรประมาณนี้
ตัวเรามีแฟนไหม
ตัวผมก็มีครับพี่
มีแฟนแล้วแฟนได้ดูได้ดูไหมการแข่งขันครั้งนี้
มีแฟนครับ ก็ดูพี่ดูมาทุกรอบพี่แฟนผมก็ดู
แล้ว feedback เป็นยังไงจากแฟนเรา
มันปกติผมก็ชอบด่าอะไรอย่างนี้ไปทั่วแล้วผมคนขี้แซวขี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะ
อืม
ปกติ พอมันเห็นเนี่ยไม่
นั่นก็เฉยๆ
เฉยๆใช่โอ้โหผมด่าแม่งแรงกว่า
ไม่ได้แบบว่าหูด่าอย่างนี้แม่งกูคุยไม่ลงไม่เกี่ยว
มาด่าเลยว่า
<laughs> คือด่าเมียกูด่าเมียแรงกว่าด่าเอฟโฟเล่อีกอย่างนี้นะ
แบบแม่งเถียงเถียงปุ๊บผมเสิร์ฟเสิร์ฟตลอดเลย
<laughs>
การมาแข่ง RAPISNOW นี่สาวเยอะไหมตอนนี้
โอ้โห
<laughs>
ถ้าพูดไม่ก็ ก็มีมีคนรู้จักมากขึ้นดีกว่าก็ได้แบบเออโอเคเราเรารู้สึกโอเคนะแบบมีคนชอบเราอะไรอย่างงี้
อ่า ครับ เห็นล่าสุด เอ็ม วี ถ่ายกับเจสซี่วาร์ดด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
คิดว่าการเรียกแบบ เรียกสาวๆนี่มีผลกับการโหวตออนไลน์ไหม RAPISNOW
มันก็ มันขึ้นอยู่กับ เอ่อความสามารถผมอยากจะบอกว่าผมมาขายความสามารถมากกว่าขายลุคเพราะว่า
อืม หน้าตา
ใช่เพราะว่าความสามารถมันอยู่นานกว่าหน้าตาผมเชื่อมาอย่างนั้นเสมอครับเพราะว่า
อืม
อะไรที่มันออกมาจากความสามารถเรามันอยู่นานกว่าอยู่แล้ว
คอมเมนต์หนึ่งที่มีเข้ามาในทาง Facebook หลังจากที่คลิปมันลงไปแล้วเนี่ยเขามาบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้เฮียPEECLOCKแม่ไอ้สัตว์เอ้ยตะโกนใส่ไมค์กูฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยเรามีวิธีการคุมไมค์เพิ่มขึ้นไหมหรือว่ากูจะเป็นสไตล์นี้ต่อไป
ผม ผมพยายามคือ ผมว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้คือเวลา feeling แม่งมาแม่งใส่เต็มเลยพี่แต่เวลาไปร้องเพลงตัวเองอ่ะเหมือนกับว่าเสียง
อืม
มันไม่บ้าเท่าอารมณ์เดือดเท่าเนี้ยเวลาไปร้องเพลงตัวเองผมยังพอแบบเออไปได้ไปได้เออแต่พอเวลาขึ้นเวที battle แม่งเป็นอีก feel หนึ่งอะ
คือจะสื่อว่า battle แม่งคืออารมณ์แม่ง feel แม่งมากกว่าการร้องเพลงของพวกเราของของตัวเอง
อารมณ์แม่งแรงกว่าอารมณ์แม่ง ใช่พี่อารมณ์ battle แม่งแบบ ถ้าแม่งมาแล้วแม่งให้ผมไปแบบหยุดตรงนั้นอะ
อืม
มันก็ไม่ได้พี่ผมต้องใส่เต็มต่อให้เสียงมันหลุดไงผมขึ้นไปทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วพี่
โอเคบนเวทีนี้เป็นตัวเราปะหรือว่าเราแค่สวมบทตัวละครตัวละครหนึ่งขึ้นไปบนเวทีแล้วแข่งกับเอ็มฟอร์เล่เขา
ใช่พี่ ตัวทีเหรอ
เป็นตัวของเราเองเลยไหม
เป็นถามว่าเป็นตัวผมเองไหมก็คือ ตามจริงผมก็ไม่ได้เป็นคนหยาบช้าขนาดนั้นนะ
เออ
<laughs> พี่แต่ผมแต่ก็คือ
แต่ด้วยการแข่งขันนะ
ใช่พี่ผมไม่ใช่คนหยาบช้าขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วอ่ะแต่ปากจัดเหมือนกัน
อืม เออ
ให้คนจำ PHOT ในด้านไหนครับ
ก็ ในด้านของ การทำเพลง เออในแบบ การแรปการอะไรเงี้ยเป็นสไตล์ของตัวเองไม่ใช่แบบมาแรปเพื่อหาผู้หญิงเพื่อทำเพลงไปวันๆอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
ผมคงไม่ทำนานขนาดนี้แน่นอนถ้าแบบแรปหาแบบ อะไรที่แบบดูเท่ๆอย่างเงี้ย
อืมครับ
ครับผม
มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาว่าไอ PEECLOCK แม่งไม่มีวันได้เป็นแชมป์หรอกเรารู้สึกยังไงกับคอมเมนต์เหล่านี้ที่แม่งดูถูกเรา
อ๋อ ผมว่า คือทุกคนอะแม่งคือประมาณว่าแบบมาดูถูกผมว่าผมว่าไม่มีสิทธิ์เป็นแชมป์เหรอ
เออ
มันก็มองได้หลายแง่นะพี่เอาจริงบางคนเขาก็อาจจะมองว่าผมมีสิทธิ์บางคนอาจจะมองว่าผมไม่มีสิทธิ์แต่คือคนที่มองว่าผมไม่มีสิทธิ์ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาพี่อาจจะไม่ชอบแบบนี้หรือเปล่า
อ่ะ อืม อืม
อาจจะชอบแบบว่าไอ้พวกขี้จดขี้เตรียมตัวมา
เออแล้วตัวเราเองเป็นสไตล์ไหน
อะไรอย่างเงี้ย สไตล์ผมเหรอแต่ผมผมเตรียมตัวมาผมชอบผมเน้นจดมากกว่าครับแต่ถ้าให้ฟรีสไตล์เล่นสนุกสนานผมจัดให้จะ
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันพี่แต่ถ้าเลือกใช่แต่ถ้าเลือกให้ขึ้นไปหวดอะผมมาจดแน่นอนพี่
คือได้ทั้งสองทางว่างั้นเถอะ อืม อืม
ส่วนที่เจอกับพี่แวนหมดแวนมาสามศูนย์
อือฮึ
รู้คิดไหมว่าตอนแข่งจบแล้วจะชนะขาดขนาดนี้
เอาตอนแรกตรงๆนะ ผมก็ รู้สึกตอนนั้นตอนพี่แวนก่อนขึ้นเวทีผมเห็นแกรู้สึกแบบ ตื่นเต้น
เออเพราะว่าแกรู้สึกแกดีดดีดมากเลยเพราะว่า
เออใช่ไหมเราก็เห็นใช่ไหมแบบเออเดินใช่ไหม
แข่งคู่ท้ายด้วย
อืม
อืม
ตอนนั้นพี่ก็เพลียเหมือนกันคือแบบเพลียนะรู้สึกแบบ แบบเรากินข้าวมามื้อเดียวรู้สึกเพลียเบอร์เบอร์กินแต่น้ำเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเบียร์เราก็ไม่ค่อยจิบเพราะว่าผมเป็นคนเสียงแหบแล้วไง
อืมอืมอืม อืม อ่าครับ
ถ้าจะกลัวจะแรปไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่จิบแล้วก็
อืม
เห็นพี่แวนตอนนั้นอยู่ข้างเวทีแกตื่นเต้นมากแกแบบซ้ายขวาซ้ายก็แบบไอเราก็งงไงเป็นอะไรแต่ตอนนั้นเรา
อ่า
เรารู้สึกแบบเออแกเป็นอะไรเราก็
อืม
สำหรับพี่ตอนนั้นก็ตื่นเต้นอยู่นะแต่พอขึ้นไปปุ๊บ เหมือนเหมือนภาพมันย้อนกลับมาว่าเราเคยขึ้นเวทีด้วยกันเว้ย
ใช่ใช่
มันเลยลืมไปเลยพี่เลยความตื่นเต้นก็เลยหายไป
อ๋อ
คลิปพี PHOT คู่แข่งไหม
เห็นแล้วพี่
เขาไปทำอะไรกับหมวดแวนเนี่ยคิดว่าแม่งปัญญาอ่อนไหม
ผมว่านะสำหรับผมนะ ถ้า จะเรียกกระแสมันเป็นอีก feel ที่ผมว่าขึ้นไปหวดกันบนนั้นให้มันจบไปตรงนั้นดีกว่าไม่ต้องมาพูดข้างนอกเยอะ
โอ้ โห
สุดท้ายมันก็เป็นแค่ไมค์ตัวเดียวกันนะพี่ตอนจบ
อืม
ใช่
มีคนเขาบอกว่าเราแถมอะเยอะเกิน
หรอ
มองยังไงกับเรื่องนี้
ก็ไอแมตช์ล่าสุดเนี่ยจริงๆก็ไม่กล้าแถมขนาดนั้นหรอกแต่แบบ
อืม
หาทางลงเกือบไม่เจอดีกว่า <laughs> เรียกว่ากันดีกว่าตอนแรก
อ๋อ คือแม่งบีดจบไปแล้วแต่กูยังไม่ได้จบในในเนื้อของตัวเอง
<laughs> ใช่ แม่งก็เลยแบบไอสัตว์เอ้ยเอาไงดีว่าก็เลยต้องปล่อยแบบให้มันปุ๊บปุ๊บคนแม่งเลยดูเบื่อคนไม่เฮไง
อืม
ก็เลยแบบหาหาพอแบบได้เหลี่ยมปุ๊บก็ตอนจบก็ลงตัวโอเคก็ happy พี่แต่ตอนแรกอะ เกือบจมน้ำอะ
อืม ก่อนเราแข่งเราคิดป่ะว่าเราจะมาถึงจุดรอบแปดคนสุดท้ายได้หรือมันเกินฝันไปแล้ว
<laughs> มันเกินฝันไปแล้วพี่
ตอนแรกเราฝันว่าไงคิดไว้
ตอนแรกผมคิดไว้แค่ว่าผมได้เข้ามาโชว์สิ่งที่ผมมีแค่นี้ก็พอแล้ว
ในรอบอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ครับ
ขอให้ได้ออกคลิป
จริงว่าหวังถึงแชมป์ไหมครับ
เอาตรงๆว่าถ้ามางานนี้พี่หวังนะใช่พี่หวังแน่นอนใช่
หวังแล้ว ไม่กลัวใครแล้ว
ใช่พี่ไม่กลัวสักคนเลย อืมเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาพี่เคยมีประสบการณ์หลายๆคนอาจจะไม่รู้ไง
จริง อ่า
อืมพี่เคยแบบแข่งมาก็ได้ที่สี่เอ้ยที่สองของภาคใต้ที่สี่ของประเทศเป็นงานสิ่งใช่ใช่ก็คืออันนั้นก็คือแบบตัวแบบ
อ่า Battle of the Year
top top ลงหมดเลย
ซึ่งซึ่งยุคนั้นก็คือเวทีที่ใหญ่ที่สุดแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็เหมือน RAPISNOW ตอนนี้ก็คือ เราก็รู้จุดบกพร่องเราว่าเราควรจะแก้ตรงไหนซึ่ง
อืม
พี่ก็มันสองพันเจ็ดก็ผ่านมาหลายปีแล้ว
สิบปีแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่ป่ะสิบปีใช่สิบปีที่พี่ผ่านมาพี่คิดว่า
<laughs> ใช่ อ่า
พี่ก็น่าจะมีประสบการณ์ก็คือที่ผ่านมาพี่ก็ไม่ไม่น่าจะกลัวใครแล้วอะพี่ก็พอที่จะไปตรงนั้นได้เพราะว่าพี่ก็เฉียดมาอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
PEECLOCK เป็นแค่ทางผ่าน
ไม่ไม่เชิงแต่ไม่ประมาท
อ่า
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้มองไปถึงแชมป์ไหม
ผมมองไปถามว่ามองไปถึงแชมป์ไหมผมไม่ แชมป์มันก็เป็นส่วนสำหรับผมนะแชมป์มันเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่า คือผมอยากให้คนมองแบบว่า ไอ้เหี้ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบแบบแม่งมี PEECLOCK อยู่ในวงการ
อืม
ผมอยากให้เด็กรุ่นหลังที่แม่งจะอีกสี่สิบยี่สิบสี่สิบปีข้างหน้าไปบอกว่าไอ้เหี้ยปีนี้
อืม
PEECLOCK แม่งก็ติดอยู่อะใน
โอ้โหเป็นไงความรุนแรงของคำถามบอกแล้วครับว่ามันต้องแบบต้องสุดแบบนี้
โอ้โหเป็นไง <laughs> นะฮะ คือทั้งสองคนเขาไม่รู้เลยนะนี่เขาก็รู้พร้อมเราตอนที่ปล่อยนี่แหละ
เออ รู้พร้อมที่ตอนที่คลิปปล่อยเนี่ยแหละนะฮะแล้วถ้าหากใครชอบใจนะครับผมอย่าลืมกด
นะครับ โอ้โห ครับผม
subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องขอบสนามนะครับถ้าหากใครอยากฟังเพลงแรปอยากอัปเดตวงการแรปนะครับผม
ครับ ครับผม ถูกต้องนะครับ Rap is now
นี่เลยครับ ผมช่อง Rap is Now ครับนอกจาก battle ที่สนุกสนุกแล้วนะฮะยังมีอะไรบ้างพี่
ใช่ ก็มี What's Good What's Drop มีเพลงมีอัปเดตข่าวคราวแล้วก็มีโชว์
อ่า อ่า
skill แรปใน What's Up นะมีหลายอย่าง
มากกว่าการ battle เลยแน่นอน
ถูกต้องนะครับ
โอเค
รอบนี้
ครับ
ใครอยากเดือดอยากมันไปกับเรานะเจอกันแน่นอนนะครับในรอบ เอท Alive นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ที่ The Stage
นะครับที่เอเชียทิกนะฮะเดินทางไม่ยากเราไม่รู้ว่าตอนนี้ออกอากาศเทปนี้นะครับบัตรจะเหลือหรือเปล่า
Asiatique โอเค เออเราไม่เราไม่ขายบัตรแล้วกันเพราะคาดว่าบัตรมันอาจจะหมดไปแล้ว
อ่าเพราะตอนนี้มันออกมาแล้ว เออ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ลองลองกดเข้าไปดูอ่าอาจจะยังมีนะครับ
ลองดูก่อน โอเคครับแล้วเราจะมาสร้างประวัติศาสตร์ชาวฮิปฮอปด้วยกันในวันที่
นะครับ
ยี่สิบเจ็ด นี้แล้วเจอกันครับ
ครับผม
และหากชอบใจชอบใจคลิปนี้ง่ายๆแค่กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเปิดรับข้อมูลทุกอย่างจากช่องขอบสนามตามด้วยกดปุ่มสับตะไคร้เพียงแค่นี้คุณจะไม่พลาดอะไรจากทางขอบสนามแม้แต่นิดเดียว